สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming ครับ คลิปนี้ก็จะมาแปลกนะครับ จะมา ประชาสัมพันธ์นะครับ ขาย ID นะครับบอกตรงๆเลยขาย ID นะฮะ ก็จะเป็นการมาเปิด ID ให้ดูว่า มีทรัพยากรอะไรบ้าง เพื่อที่จะเผื่อใครจะสนใจจะซื้อ ID นะครับเพราะว่าผมจะขายแล้วนะ ก็ เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็มาดูที่หน้าจอหลักก่อนเลย ก็มี เหรียญเนี่ยอยู่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน4ล้านกว่าเนี่ยนะครับ อันนี้ H ในเกมนะครับ หมื่นกว่า แล้วก็ Energy นี่ไม่นับเนาะ เลเวลเต็มแล้วนะครับ60นะครับ แล้วก็ ตัวอันนี้ ในซีซั่นนี้ผมก็จัดการซื้อนะฮะไอตัวอาวุธเนี่ยครับ แล้วก็รวมถึง Battle Pass ข้างล่างนี่ก็ เก็บได้ทรัพยากรมาเต็มไปหมดนะ เลเวลตรงนี้ 87 กำลังจะหมดวันพอดีเนาะหมดวันพรุ่งนี้นะครับ ไอ้กล่องนี้กล่องอาวุธนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ ไปเลือกเอาเองได้เลยคนที่ซื้อ ID นะครับ2โบแยตโมเมนโตนี้ก็เก็บมาที่ ระดับ 20 นะครับ ระดับ 20 ยังไม่เสร็จนะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็มีหลาย ๆ อันที่ผมยังไม่ได้ไปทำนะครับ ไปนั่งเก็บของได้อีกหลายอย่างนะครับเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอีกหลายอย่างนะครับ ไปไล่เก็บของได้หลายอย่าง คือผมยังเล่นเนื้อเรื่องคร่าวๆยังไม่เคลียร์ทั้งหมดนั่นเอง แล้วก็ด่านเสริมบางอย่างผมก็ไม่ได้เล่น มันเลยยังไม่ได้เคลียร์ ทรัพยากรก็ยังฟาร์มได้อีกพอสมควรนะครับ เข้ามาที่ข้างใน มาที่ตรงตัวละครนะครับว่า มีตัวละคร ตัวไหนอย่างไรบ้างนะครับ นี่ ถ้าใครที่สนใจอยากจะให้ดูอะไรเพิ่มเติมก็บอกนะ อันนี้ผมก็จะให้ดู ที่แบบ คร่าวๆนะเร็วๆนะ ก็กด pause ดูนะ ตัวละครมีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้ ดาวก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาเฉพาะตัวรุ้งนะ Legendary เพราะส่วนใหญ่เขาก็จะ โฟกัสที่ตัว Legendary นะ ก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 10 13 ตัวนะครับ มี 13 ตัว มีตัวราวิยาที่ 5 ดาวแล้วนะครับ มีกอเรียที่ เป็น 2 ดาวนะ 2 ดาว เบอริล3 ดาว ไมท่า 3 ดาว กาเซีย 2 ดาวนะครับ โกโก้ 1 ดาว เอ็ดด้า 2 ดาว ตามลำดับนะครับ ซิโมนาอะไรเงี้ย คือตัวที่ ดาวน้อยๆอ่ะ ก็คือตัวที่ผมไม่ได้ฟาร์มบ้างละ ไม่ได้ไปฟาร์มผลึกบ้างละ หรือว่า เป็นตัวที่ ได้มาใหม่บ้างละอะไรเงี้ยนะครับผม ประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัว ไอเทมนะครับหรือว่าของที่อยู่ในตัวนี้ มีอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหีบทั้งหลายผมเล่นมาเนี่ยผมไม่ได้เปิดเลย มีของให้เปิดเต็มไปเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น หีบที่ ดูอาวุธนะครับ ดูอาวุธนะ ซึ่งจะเป็นเอาไว้ดูอาวุธสีรุ้งนะครับ ไม่ใช่ดูสีได้เลือกอาวุธสีรุ้งเนี่ย อาวุธสีรุ้งที่มันเป็นตัว Battle Pass นะครับอันนี้ก็สุ่ม พวก ไอ้นี้ไอ้พวกที่มันเป็นเครื่องรางนะครับทาโร่นะ อันนี้สุ่มไอ้ตัว ticket เหมือนกันเนาะ ไอ้ตัวอะไรนะ ตัวเหรียญตราเอาไว้ตีนะ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นแร่ที่เอาไว้ตีอันนี้แร่เอาไว้ตีเหมือนกันอันนี้แร่ที่เอาไว้สลักนะครับนี่ อันนี้เป็นวัตถุดิบนะครับในการตี ต่างๆนะ อันนี้เป็น ตัวกาชานะครับมี13อัน กุญแจที่เล่น Destiny ผมไม่ได้เล่นเลยช่วงหลังนะ อันนี้ก็จะเป็น ไอตราที่เอาไป สลักเหมือนกันนะครับ ไอตรงนี้ก็จะเป็นพวก Energy นะครับที่ยังมีให้ใช้เต็มไปหมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นทรัพยากรต่างๆ ไอตัวไข่มุกมีอยู่8เม็ดนะครับ แล้วก็ยังมีให้เก็บเนื้อเรื่องเพราะเนื้อเรื่องผมยังเล่นไม่ตันนะในเนื้อเรื่องก็จะได้อีกนะตีไปสักมี 8-10 เม็ดแล้วกันเพราะเนื้อเรื่องก็มีให้เก็บนู่นนี่นั่นอีกไอ้สลักนี้ผมยังไม่ได้สลักแม้แต่ชิ้นเดียวนะ ก็จะมีประมาณนี้ไม่รวมในหีบนะครับ อันนี้เหลือๆเลยนะครับไอ้ที่เอาไว้อัปเกรดตัวละคร อัพแรงตัวละครเหลือๆนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ทรัพยากรนะดูแบบเร็วๆนะ Memory Chart ก็เอาไว้ดูว่าตัวไหนที่ใกล้จะอัพแรงต่อไปนะครับก็มีประมาณนี้ เกียร์นะเกียร์ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะเกียร์ Tarot Whisper นะ ก็มีไล่ดูประมาณนี้ คร่าวๆนะครับ ยังมีอันที่ยังไม่ได้ตีอีกเยอะนะ ยังมีอันที่เป็นสีรุ้งยังไม่ได้ตีเยอะดูดิเนี่ย สีรุ้งที่มันเป็นเลเวล1อยู่ว่าผมยังไม่ได้ตีไปคัดไปเลือกเอาเลยนะครับ จะลองตีอะไรเห็นไหมนิวเนลเต็มไปหมดเลยนะครับ เพียบครับ คุณไปเลือกตีเอาเองนะ ไปลุ้นไปตีเอาเอง แล้วก็ ตัว ทรัพยากร อื่นๆนะครับ ก็คือตัวซัมมอนเนาะ ไอ้ที่มันเอาไว้กาชาทั้งหลายไอ้ดอกไม้มี13ดอก เพชรเติมนี่สำคัญจะเป็นมูลค่าที่เป็นเงินจริงได้เลยนะครับเพชรเติมแล้วก็ ไอ้ตัว เพชรในเกม 10,000 เนาะ เพชรเติมนี่ ก็ เดี๋ยวมานับมูลค่ากันไปดูที่ร้านค้าก่อนนะครับ ไปดูที่ร้านค้าเนี่ยก็เป็น
無人販売機
จะได้รู้ว่าแพ็กเกจไหนผมซื้อไปแล้ว
オープンだにゃ。今日のおすすめ商品を見てらっしゃいにゃ。
แพ็กเกจไหนยังไม่ได้ซื้อ แพ็กเกจที่เลือกตัวละครนะครับที่จะเลือกตัวละครอะไรก็ได้เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ที่จะเลือกตัวละครอะไรก็ได้เนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะอันนี้คุณ ถ้าคุณมาซื้อคุณก็เลือกตัวละครที่ ยังไม่มีหรือตัวที่มีหรืออะไรก็แล้วแต่เลือกเอาตามสบายนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อนะอันนี้ฟรีเพราะว่าเลเวล60อันนี้ก็กดเอาให้เลยนะเพราะว่ามันฟรีอยู่แล้วนะครับเป็นเลเวล60ได้อยู่แล้ว กดรับให้เลยนะครับเพราะผมเลเวล60แล้วยังไม่ได้รับนะครับ กุญแจเดี๋ยวมารับเองแล้วกันนี้มันมีเวลาอยู่นะ ก็ไอ เพชรที่เติม ไม่ใช่เติมสิแลก เพชรในเกมเนี่ยผมเอาแค่แพ็กเกจสุดท้ายไปแพ็กเกจเดียวนะครับยังมี ไออันที่เหลือเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อนะยังไม่ได้แลกก็แลก ตามศรัทธาตามสบายนะครับ แล้วก็แพ็กเกจแรกที่ซื้อไปแล้วก็คืออันขวาสุดอันเดียวนะ นอกนั้นในเกมผมไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะครับเนี่ย คุณไปซื้ออะไรตามสบายคุณอยากได้อะไรไปซื้อเอาเองนะครับตามสบายแร่มีเหลือๆนะ แร่มีเหลือๆไอหอยอ่ะ หอยมีเหลือๆอันนี้ก็ไอกาชา2อันนี้ซื้อไปแล้วนะครับ เนี่ยยังมีเหลือๆนะครับ เรามานับที่มูลค่าไอตัวนี้นะ ไอมูลค่าตัวเพชรในเกมในเติมไอตัวเติมเนี่ย ผมคิดไว้แล้วครับ ผมเอาเครื่องคิดเลขมาคิดให้ คือ ถ้านับที่อันแรกเนี่ยนะ60เม็ดเนี่ยนะ60เม็ด เม็ดละดอลก็คือตอนนี้ประมาณ34บาทเนาะ33 34บาท ก็ สมมุติว่า34บาท หาร60ก็ตก เม็ดละประมาณ56สตางค์นะครับ แล้วก็ผมมีอยู่ประมาณ 40,000 50,000 อาตีไป 50,000 เพราะมันเกือบ 50,000นะครับ 50,000 เม็ดเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ 28,000 นะครับ โดยประมาณนะอาจจะบวกลบ ตามโปรโมชั่นที่เติมหรือเลทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ผมมีอยู่
無人販売機
49,000ใช่ไหมเนี่ย 49,200
オープンだにゃ。今日のおすすめ商品を見てらっしゃいにゃ。
ถ้าเอาเป๊ะๆเลยอะ เป๊ะๆเลย49,200 49,200 ถ้าเอาเป๊ะๆเลยนะ ก็ 27,000 อ่ะ ซึ่งถามว่าราคาที่ผมอยากได้ก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับ ก็คือลดไป 2,000 กว่าบาท คือ อันนี้คือยังไม่นับว่าผมเล่นเกมนี้มาตั้งแต่ day one แล้วผมก็เล่นทุกวัน เล่นทุกวันเล่น กิจกรรมผมทำมาหมดนะฮะแล้วก็มีเติมรายเดือนเดือนแรกด้วยก็คือ เพชรเพิร์ดเนี่ยก็ได้มาเต็มอิ่มในเดือนแรกนะครับแล้วก็จี้หรืออะไรเนี่ยผมก็เล่นเต็มที่จน เลเวล60แล้วก็คือเลเวลในเกมเนี่ยคือตันแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมีตัวเนื้อเรื่องที่ เล่นไประดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นตันนะเนี่ยไปสานต่อได้แสดงว่าก็ยังมีเพชรให้ฟาร์มอยู่อีก2 chapter 2 chapter ครึ่งนะ แล้วก็มี ไข่มุกให้ฟาร์มในนั้นนะครับ Destiny ก็ยังไม่ได้เล่นคุณยังมีทรัพยากรที่ฟาร์มใน Destiny ได้อีก นะไอ้ตรงฝั่งซ้ายมือนะครับก็ บางอันก็เล่นตันบางอันก็ยังไม่ตันเนาะซึ่งตรงนี้ก็ไม่ยากแล้วล่ะเพราะว่าเลเวล60แล้วหอคอยนี่เล่นไปจนตันละแต่ว่า พอเล่นไปตันแล้วเนี่ยมันก็โดนถีบลงมานะผมเล่นไปตันถึง 10-5 แล้วโดนถีบลงมาผมก็ไม่ได้เล่นต่ออันนี้ก็ไปสานต่อไปเล่นเอาเองได้นะถ้าใครอยากจะเล่นสายมาเล่นสานต่อหอคอยนะครับ ทีนี้ ไอ้ที่ผมบอกว่าผมอยากได้ ราคาอยู่ที่ 25,000 ใช่ไหม ก็มาคุยมาต่อรองกันได้นะครับ ไอ้ 25,000 เนี่ยก็ คุณก็เอา ID นี้ไปเลยยกให้ไปเลยครับ แล้วก็ คุณก็เอาไปปั้นเองเพราะว่ามันมีหอยเนาะ มันมีหอยเนี่ยหอยคือทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะซื้ออะไรก็ได้ในเกมนี้ไอ้ตัวหอยเนี่ยคุณจะแลกเป็นเพชรในเกมคุณจะไป เอาไปแปลเล่นแร่แปรธาตุเป็นอันนู้นอันนี้ไปสุ่มกาชงกาชาอะไรคุณก็ไปปั้นต่อได้เลยนะครับ ก็คิดเสียว่า เป็นค่าแรงผมด้วยนะที่ผมเล่นทุกวันทุกกิจกรรมอะไรนะครับ ไอ้แคลสนี่ก็ได้ระดับ Radiant แล้วนะครับระดับสูงสุดใน PVP นี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจบซีซั่นคุณก็ได้รับรางวัลเนี่ยในระดับสูงสุดละ ในแคลสนี่ครับก็ เดี๋ยวก็ อีก1วันเนี่ยก็จะได้รางวัลนี้อีกแถวหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้ผงผึ่งพวกนี้นี่มันดูตรงไหนนะ ผงผึ่ง ผมมีผงมีอะไรพอสมควรอยู่นะอยู่ไหนเนี่ย สงสัยจะต้องไปลองกดตีแล้วมั้ง นี่ผงก็มีอยู่นะครับ พันหมื่นแสนสี่ห้าแสนนะครับนี่เหรียญนี่ก็ดูกันนะ แล้วก็ไอตัวแร่อัพเวลก็ คือไอพวกนี้คือมันไม่พอก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันมีหอยในการไปเติมไง ไปซื้ออ่ะนะมันซื้อได้ทุกสัปดาห์อยู่แล้ว ไอตัว อัพเวลเนี่ยนะ เนี่ยมีอยู่ พันหมื่นแสนล้านนะมีประมาณล้านกว่านะ ไปเลือกอัพได้เลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันซื้อได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมใหม่มีอะไรใหม่นะครับ ไอ้ตู้กิจกรรมพวกนี้ผมก็แลกไปเกือบหมดแล้วนะไอ้ที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับผมเล่นให้ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าผมก็จะเล่นให้อีก เล่นแบบเต็มอิ่มทุกวันแล้วผมก็แลกเห็นไหมแลกอันที่แบบดีๆหรือจำเป็นผมแลกให้เกือบหมดแล้วนะครับ เหลือไอ้พวกนี้ที่เราเป็นแบบทรัพยากรที่เหลือๆเนาะ เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับ เอาไปเลยนะครับ 25,000 เอาไปเลยแล้วก็คุณเอาอีเมลของคุณมาผูกนะ ต่อรองได้นะครับต่อรองได้แต่ว่า <laughs> ช่วยๆหน่อยเถอะผมจะได้เอาเกมเอาเงินเนี่ยไปหมุนนะครับไปซื้อเกมใหม่หรืออะไรก็ว่าไป นะถ้าใครที่อยากจะสานต่อ ID ของผมนะครับเอาไปเลยแต่มีเงื่อนไขนิดเดียวนะครับ ถ้าใครที่ซื้อก็ต้องเชื่อใจผมอ่ะก็คือ ในการผูก ID เนี้ย มันจะมีผูกหลายๆวิธีเนาะ ก็คือผูกตาม อีเมลผูกตาม Facebook หรือว่าผูกตาม Account ของ Apple เนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะผูกตามอีเมลถูกป่ะ แล้วคุณก็ไปล็อกอินด้วยอีเมลเลยแล้วก็ว่าไปแต่ว่าผมไปผูก ID Steam ของผมไปแล้วนะคุณจะผูกกับ Steam ไม่ได้ คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณจะซื้อไปคุณก็ต้องเชื่อใจว่าผมจะไม่ล็อกอินด้วย Steam แล้ว นะซึ่ง อันนี้ก็ต้องเป็นเหมือนซื้อใจกันอะหรือคุณจะทำสัญญาอะไรก็ผมก็ยินดีนะ ว่าแบบผมจะไม่ยุ่งกับ ID นี้หรืออะไรสามารถที่จะทำสัญญาได้ถ้าเกิดว่าไม่นับความเชื่อใจอะไรเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามทุกคนก็คงรู้ว่าผมก็คง ไม่เอาเงินแค่นี้ไป ทำให้ แลกกับสิ่งที่ผมพยายามปั้นช่องมาเป็น10 ปีคงไม่แลกกับเงิน 20,000 หรอกนะ อันนี้ก็ว่ากันไปเนาะสำหรับการเป็นเงื่อนไขของการผูก ID ก็จะผูกใน Steam ไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องเชื่อใจว่า ถ้าเอาไปแล้วผมก็จะไม่ล็อกอินใน Steam มาเล่นใดๆทั้งสิ้นอีกนะครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขนิดเดียวที่ ก็ต้องชี้แจงเพื่อความชัดเจนเคลียร์นะครับ นอกนั้นคุณก็เอาถ้าคุณรับตรงนี้ได้คุณก็มาเอา ไออีเมลของคุณเนี่ย มา เดี๋ยวผมจะผูกให้นะแล้วก็ลองล็อกอินลองอะไรได้ไม่มีปัญหานะครับอันนี้พูดถึงว่าถ้าตกลงซื้อขายไปแล้วนะ กิวก็มีอยู่นะครับก็ทำกิจกรรมกิวมาโดยตลอด นะครับกิวก็มีอยู่แต่ว่าเป็นกิวที่ไม่ได้รู้จักกันนะคือ เป็นกิวที่ add กันในสมัยที่ผมไลฟ์นะ แล้วก็ add กันมานะครับแต่ว่า คือถ้าเกิดว่าคุณมาบริหารเนี่ย คุณจะบริหารเองก็ได้หรือว่าคุณจะมอบตำแหน่งหัวคิวไปให้คนอื่นแล้วก็ย้ายคิวหรืออะไรแล้วแต่คุณนะ แต่ว่าส่วนใหญ่คือเลเวลสูงๆเท่านั้นนะครับถ้าที่สังเกตดู50 60นะสูงๆกันทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง active เพราะว่าไอ้ที่ไม่ active ผมถีบไป <laughs> ผมถีบออกไปนะครับถีบออกไปแล้วนะ ก็ไปบริหารคิวเอาเลย นะประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่าสาเหตุที่ทำไมผมขายนะ อ๋อยังมีค่าบอลอีก ค่าบอลผมเล่นมาหัวใจก็แทบไม่เคยได้ใช้เลยนะครับมีลาวิยาเต็มไปละ แล้วก็มีไมท่า3เบอร์ริลกำลังจะ5นะครับกำลังจะ 5 แล้วก
なんか面白いものでもそれって楽しい？
็ เนี่ยไอหัวใจ10 เม็ดเนี่ย
うちもや。
ผมก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับอันนี้ก็จะสามารถปั้นให้ตัวละครหัวใจเต็มได้อีกประมาณ เบอร์ริลก็เต็มได้ไมท่าก็เต็มได้ก็อีก 2-3 ตัวที่จะหัวใจเต็มได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะไปเนี่ยกอเลีย3ซีโมนา3เนี่ย
何かよ。
ไปปั้นหัวใจได้ใครอยากจะให้หัวใจใครเต็มหรือกี่ดาวนะครับ หัวใจเนาะ ต่อมาครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมขาย ID ทำไมนะ เอาตรงๆคือเกมนี้ก็คือผม เล่นคอนเทนต์มาจน ครอบคลุมแล้วหมายถึงว่า จนผมพอใจแล้วรู้แล้วว่าภาพรวมของเกมเป็นยังไงแล้วก็เอามาทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่นจน พอใจแล้วนะครับต่อจากเนี้ยเกมเป็นการแบบว่าปั้นตัวละครปั้น ID ให้เราเทพให้เราแบบนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วก็ลุยคอนเทนต์ใหม่ๆที่กำลังจะอัปเดตเรื่อยๆ กาชาตัวละครใหม่บิวนู่นบิวนี่นะฟาร์มของฟาร์มตัวอัพดาวตัวละครฟาร์มผลึกตัวละครคือมันเป็นการปั้น ID ละต่อจากเนี้ยนะหรือว่าไปเล่นโหมดกุญแจ ซึ่งโหมดกุญแจผมเล่นได้นิดเดียวเพราะว่ามันกินเวลานาน ไอโหมดกุญแจเนี่ยมันใช้เวลานานผมก็เลยไม่ได้เล่น แล้วก็ในอนาคตผมก็คิดว่ายากที่ผมจะได้เล่นนะครับ แล้วก็รวมถึงกิจกรรมต่างๆนานาที่มันจะต้องใช้เวลาเนี่ยกิจกรรมใหม่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ เนี่ยมันได้ทรัพยากรเยอะมากเลยนะแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่จะต้องใช้เวลา ในการเล่นไม่ได้คือมันเป็นการต่อยอดไอ้โหมดกุญแจนะครับ chapter ใหม่ที่มาผมก็ยังไม่ได้เล่น chapter 9 chapter 10เนี่ยจะมีให้แลกอีกเต็มเลยที่ผมยังไม่ได้ไปกดเคลมเอารับเนี่ยนะครับเนี่ย มีทรัพยากรอีกเยอะแยะนะครับให้ฟาร์มให้เก็บของ นะไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะ ไม่มีเวลามาทำละแล้วก็ไอ้สิ่งที่ผมอยากทำผมทำไปหมดละเห็นภาพรวมของเกมละ การปั้น ID เล่น ID เพื่อปั้นอะไรเงี้ยมันไม่ ได้ตอบโจทย์ตัวผมไลฟ์สไตล์ของผมนะครับ ดังนั้นก็ขออนุญาตปล่อย ID นี้ถ้าใครที่สนใจก็ สามารถติดต่อผมได้ทั้ง ตัวช่องทางต่างๆ Fanpage Facebook อีเมลอะไรเงี้ยก็ติดต่อได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ทางใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะมา ติดต่อได้นะครับมาติดต่อได้แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะคุยรายละเอียดกันหลังบ้านนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมก็จะเอาคลิปนี้ไปโพสต์ในกลุ่มซื้อขายด้วยนะก็ไม่รู้ล่ะใครติดต่อมาก่อนแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้เป็นชาว MaoGaming ได้ไปเพราะว่ามันจะได้มีความเชื่อใจกันไงถ้าผมไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆเขาอาจจะไม่สะดวกใจเรื่องที่ว่าผมผูก Steam ของผมไว้อะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่สบายใจตรงนั้นนะครับผม ไอตรงนี้ก็แน่นเอียดแล้วนะนี่แน่นเอียดแล้ว เลเวล8นี่สูงสุดแล้วยัง อ๋อยังไม่สูงสุดต้องเลเวล9เหรอ อันนี้ก็บางคนบอกว่าโต๊ะเตอนี่ไม่จำเป็นจะต้องวางนะมันก็ได้ตรงนี้เหมือนกันหรือเปล่า900กว่า เขาบอกว่าได้เหมือนกันนะครับ แบบไม่ต้องวางก็ คือมันนับที่จำนวนเฟอร์นิเจอร์ที่เรามีของมีเป็นเจ้าของอะ มันไม่ต้องวางให้เต็มก็ได้แต่ผมก็วางไปแล้วนะ <laughs> ขี้เกียจรื้อแล้วจริงๆไม่ต้องวางก็ได้ครับเขาบอกนะมันนับที่จำนวนเฟอร์นิเจอร์นะครับอันนี้ก็อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะถึง1,000 แต้มก็จะเป็น180ละก็จะสูงสุดละกับเฟอร์นิเจอร์ที่จะทำให้ค่าความสัมพันธ์ขึ้นสูงนะครับ Destiny Trade Destiny Trade ก็ ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ปลดล็อกอีกเต็มเลยยังไม่ได้รับรางวัลอีกเต็มเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นโหมดกุญแจโหมดในเรื่องอะไรเนี่ยยังมีให้ เก็บให้อันนี้อีกเพียบครับเพราะว่าที่เก็บเนี่ย มันจะได้รับรางวัลไงถ้ากดเข้าไปมันจะได้เพชรได้เพชรได้รับรางวัลนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ มันจะมี Destiny Trade แล้วก็มีตรงข้างล่างใช่ไหม ไอเนี่ยผมก็ยังไม่เก็บอีกเต็มเลยนะครับ เนี่ย ยังไม่ได้เล่นอีกเต็มเลยเพราะว่าผมไม่ได้เล่นหมดในเรื่องนะ เนี่ยมันจะไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็คุณก็จะได้ของรางวัลไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นเลยคุณก็ถ้าคุณเล่นหมดในเรื่องไอ้หมดกุญแจเนี่ยคุณก็จะฟาร์มได้อีกเพียบนะครับไปเรื่อยๆนี่ผมไม่ได้เล่นไง โดยสรุปแล้วนะครับก็ประมาณนี้ถ้าใครที่อยากจะดูรายละเอียดอะไรก็สามารถที่จะแจ้งหลังไมค์มาหาผมได้แล้วผมก็จะ อาจจะ มาเปิดรายละเอียดให้ดูอีกนะครับทำคลิปให้ดูอีกแต่ว่า คือตอนนี้ผมไลฟ์ในคอมลำบากนะครับก็เลยไม่สามารถ ที่จะไลฟ์ได้บ่อยๆนะหรือไลฟ์ เปิด ID ให้ดูเนี่ยไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเพราะคอมมันยังไม่เสถียรนะครับมันมีปัญหาอยู่ นะแต่ถ้าอัดคลิปอะไรมาแบบนี้ได้อยู่นะครับเอาละประมาณนี้ขอบคุณทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ MaoGaming ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ